สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เราจะพูดเรื่องปากกา high-end อีกแบรนด์หนึงนะผมขอเรียกเทียบตอนนะตัวนี้เป็นแบรนด์ของ Waterman นะ Waterman เป็นปากกา Waterman Paris เป็นปากกาที่ยี่ห้อที่เก่าแก่ อันหนึ่งของโลกเลยนะครับ ผมใช้ของโลกเลย เป็น Waterman Made in Paris แท้ France แท้เลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกล่องผมจะให้ดูแพ็กเกจกล่องนะ กล่องก็กินขาดแล้วครับ สวยงามมากเลยนะครับเห็นไหมครับ แล้วก็นี่ลักษณะกล่องเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะให้ดูปากกา ปากการุ่นนี้เป็นชื่อว่ารุ่น ลูกลื่น Exper 3 นะครับ CT กลางนะ นี่ สวยมากเลย Exper นะครับ Exper 3 ผมจะให้ดูว่าปากกาของแบรนด์ Waterman เนี่ย เป็นปากกาที่ยี่ห้อหนึ่งโบราณของโลกเลยนะครับ ลักษณะเป็นคลิปแบบนี้เห็นไหมครับ แล้วก็เป็นสวยงามมากเลย เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูข้างๆตรงนี้นะครับ ว่าเขียนว่าตรงนี้ว่า Waterman Paris นะครับ นี่เห็นไหมครับ แล้วข้างหลังนี่ French อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นปากกาด้ามใหญ่จับนะครับ ทรงถังเบียร์ก็คือโค้งมนตลอดด้ามไม่ตัดตรงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องความสวยงามไม่ต้องพูดถึงครับ สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็น้ำหนักดีด้วย ผมจะให้ดูว่าผมจับผมรู้ว่าตัวนี้น้ำหนักดี แล้วก็สินค้าดีนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่วิธีการจับมือไหมดูเห็นไหมผมบอกว่าจับมันดูดีเลย นี่ผมหมุนนะครับ หมุนให้ดูแล้วกันนะ นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น black black นะครับดำเงา แล้วก็ CT คือ Gold Trim นะครับ เราจะไม่ดูพูดถึงน้ำหนักก่อน เพราะทำไมปากการุ่นนี้ส่วนมากเขาจะเน้นหนักนะ ผมจะให้ดูความหนักของเขา นี่ จับปุ๊บถือว่าหนักพอสมควรเลย 36 ผมไหมผมจับปุ๊บผมรู้แล้วปากกาที่หนักมากสำหรับคนที่ชอบปากกาหนักๆเขียนดีๆนะครับ ผมแนะนำเป็นรุ่นนี้นะครับ30อีกทีนึงนะครับ 36.2 กรัมไม่ผิดเพี้ยนนะครับ เพราะว่าเป็นปากกาที่หนักมากๆเลยนะครับผมใช้คำว่าหนักมากเลยนะครับ แล้วก็ดูที่ทรวดทรงเขานะผมจะจับวัดประมาณด้านนี้นะ ตรงนี้นะครับ หน่วยเป็นมิลนะครับ อยู่ที่ 9.6 มิล โอ้มิลไซส์นะครับ ไซส์ถ้าตรงกลางอยู่เท่าไหร่ 11.8 ถ้าด้านบนนะครับ อยู่ที่ 12.4 เนี่ยครับ จุด3นะครับ แล้วก็ด้านนี้อยู่ที่จะเป็นทรงถังเบียร์ 10.1 เห็นไหมครับ ผมบอกแล้วเป็นทรงถังเบียร์นะครับ ด้ามปากกาทั้งด้ามตัวนี้อยู่ที่ 104 139 มิลนะครับ แต่ว่าถ้าด้ามจับจริงๆเข้ากระเป๋าเสื้อนะครับ อยู่ที่ 132.4 มิลนะครับเพราะฉะนั้นเป็นปากกาที่ดูดีหนักนะครับสำหรับผู้บริหารโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะตัวนี้มันใช้แล้วสวย เอาว่าสวยแล้วกันนะปากกาที่ดูดีสวย ถือว่ารุ่นนี้เป็นหนึ่งในรุ่นนะครับ แล้วก็หมึกนะครับ ผมจะให้ดูว่าหมึกเป็นยังไงนะครับ ผมขอเรียกแคปก่อน หมึกนะครับ เห็นไหมครับ เป็น Waterman Paris นะครับ เป็น Waterman Paris นะครับWaterman Paris Blue Ball Pen นะครับ Made in France นะครับ ผมจะบอกว่า นี่ เข้ากันไม่ได้นะครับ ผมบอกไว้ก่อน เพราะเป็นโมเดลเฉพาะนะครับ เป็น ของWaterman Parker ไม่สามารถใช้งานได้นะครับนะ หมึกตรงนี้ก็จะเป็นถือว่าเป็นของหายากอันดับหนึ่งนะครับ หายากพอสมควรนะครับ เพราะว่าไซส์ไม่เท่ากัน หมึกทรงเนี่ยผมจะบอกว่าคล้ายๆของอะไร คล้ายๆของมองบังนะครับ แต่ว่าไม่เหมือนกันนะครับ ผมวางมองบังไว้ไหนหนอ คล้ายๆของมองบังนะครับ ผมบอกว่าปากกาหมึกคือหัวจะยาวนะครับ ผมลอง วันนี้ไม่หยิบอยู่ในสต็อกนะครับ ผมก็ขอโทษด้วยอ่ะมันเป็นทรงคล้ายๆเป็นของมองบลังนะครับ แบบนี้นะครับด้ามยาวๆแบบนี้หัวยาวๆ แนะนำนะครับว่า Parker Standard ใช้ไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับความยาวของหัวนี่เพราะฉะนั้นเป็นปากกา Edition เฉพาะทางนะครับ แล้วก็หัวที่มันหนักเพราะว่าเป็นโลหะทั้งอันเลยนะครับ ลองดูส่องเข้าไปข้างในก่อน โลหะทั้งดุ้นเลยครับ เรื่องความทนทานไม่ต้องพูดถึงครับ ทนมากๆ แล้วก็อย่าลืมนะครับ มีสปริงดึงๆนะครับ ถ้าเป็น ลูกลื่นเสมอเลยนะครับ ยังไงก็ต้องมีสปริงนะครับปากกาลูกลื่น เพราะฉะนั้น เวลาเสียบใส่ก็ต้องระมัดระวังกันนิดนึงครับ นี่ เป็นปากกาที่สวยงามมันหนึ่งเลยนะครับ นี่ผมขยับไปนิดนึง ยี่ห้อ Waterman Paris นะครับเนี่ยผมเช็ดให้ความเงาในหูไม่ต้องพูดถึงเงาวับแล้วสีทองนี่ทองแบบ ทอง 23K สวยอะสวยจริงๆ นี่เดี๋ยวผมใส่มาแค่กล่องก็สวยแล้วอะกล่องเดี๋ยวนี้เขาไม่มีแบบนี้นะหายากมากเลยนะ ที่เป็นหนังกำมะหยี่แบบเนี้ยครับ นี่ แล้วก็ข้างในมีใบรับประกันด้วยนะเห็นไหม ใบรับประกันมีนะ Paris Worldwide เลยนะครับ ผมบอกแล้วก็ปั๊มของบริษัทนี่นะ มีสแตมป์นี่มีทุกอย่างครบมีทุกภาษานะครับ นี่คือของแท้ถ้าเป็นแบบนี้นะ ผมให้ดูเป็นของที่หายากมากเลย แล้วก็วิธี how to เติมหมึกครับ วิธีเติมหมึกวิธีเปลี่ยนไส้ต่างๆนะครับ นี่ เขาจะมีเขียนนะและที่นี่เขาน่ารักนะเขามีวาดรูปเขาไม่ได้บรรยายเขาวาดรูปไปเลยนะเป็นรูปวาด ภาษานี่คือเข้าใจง่าย นี่นะ คือสวยงามมากเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ ขอบคุณที่รับชมทุกท่านนะครับ ใครมีคำถามเกี่ยวกับปากกา Waterman นะครับ Paris สามารถส่งคำถามมาได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ